สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันอังคาร วันนี้อยากจะใช้พระคำของพระเจ้าในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบเจ็ด เป็นคำพูดสั้นๆที่อาจารย์เปาโลหนุนใจพี่น้องคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัสนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องระมัดระวังเช่นเดียวกัน พระคำของพระเจ้าในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบเจ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้บอกว่า อย่าให้โอกาสแก่มาร อย่าให้โอกาสแก่มารนะคะ หลายครั้งเราตกหลุมพรางของการล่อลวงด้วยคำพูดที่บอกว่าเราเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอ เราเป็นมนุษย์ที่มีความบาป เรามีเนื้อหนัง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นความจริง แต่เป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะเมื่อเราใช้ประโยคเหล่านั้น เรากำลังจะบอกว่าเราสามารถที่จะล้มเหลวได้ เราสามารถที่จะผิดพลาดได้ เราสามารถที่จะอ่อนแอได้ เราสามารถที่จะตกอยู่ในบาปได้ เป็นคำพูดที่กำลังเปิดช่องทางให้ตัวเองสามารถที่จะทำผิดได้นะคะ ฉะนั้นพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ อาจารย์เปาโลก็หนุนใจพี่น้องที่เมืองเอเฟซัส ถึงการที่เขาจะต้องระมัดระวังตนเอง นั่นก็คืออย่าให้โอกาสแก่มารถ้าเราดูพระคัมภีร์นะคะ ในบริบทในบทนั้นๆเนี่ย ในบทนี้เนี่ยเราจะเห็นถึงการที่อาจารย์เปาโลหนุนใจ แล้วก็ตักเตือนพวกเขาถึงเกี่ยวกับความรู้สึกของเรา การกระทำของเราที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความโกรธที่ส่งผลหรือที่นำไปถึงการกระทำความบาป การตอบสนองความโกรธด้วยความบาปได้ หรือแม้แต่การที่เราให้โอกาสแก่มาร โดยการที่เรายังคงกลับไปใช้ชีวิตวิถีเดิมที่เป็นความบาป เพราะว่าอาจารย์เปาโลเตือนบอกว่าคนที่เคยขโมยก็อย่าขโมยอีก แต่ว่าจงใช้มือของเราตรากตรามทำงานที่ดี เพื่อที่เราจะมีการอวยพรจากพระเจ้าที่ได้รับการอวยพร แล้วก็เราสามารถที่จะใช้ทรัพย์สินที่เรามีนั้นเป็นพระพรนะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องของคำพูดนะ อาจารย์เปาโลก็เตือนในเรื่องคำพูดด้วย แล้วก็หลายๆเรื่องด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้กำลังบ่งบอกให้เรารู้ว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงและดำเนินอยู่ในทางที่ถูกที่ควร ฉะนั้นความคิดที่ว่าเอ่อเราเป็นมนุษย์เราอ่อนแอเรามีเนื้อหนัง มันเป็นความจริงแต่เราไม่ควรใช้เหตุผลนั้นหรือว่าสิ่งนั้นๆมาเป็นเหตุผลที่ทำให้เราเปิดช่องว่างในการทำสิ่งที่ไม่ถูก เพราะในข้อที่สามสิบนะคะ ท-ที่นี่เนี่ยก็ทำให้เราเห็นถึงสิ่งสำคัญนั่นก็คือบอกว่าและอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสียพระทัยด้วยพระองค์ด้วยพระวิญญาณนั้นท่านได้รับการประทับตราไว้สำหรับวันที่จะได้รับการทรงไถ่ ฉะนั้นสิ่งสำคัญของการที่เราจำเป็นจะต้องดำเนินชีวิตก็คือตระหนักว่าเราเป็นคนของพระเจ้าและเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์นี้ที่ประทานกำลังให้กับเราในการที่จะมีชัยชนะเหนือความบาปเหนือการทดลองที่เข้ามานะคะ เราจึงจำเป็นจะต้อง ปฏิเสธความบาปที่กำลังล่อใจของเราหรือ ช่องว่างที่มันเกิดขึ้นที่ทำให้เราคิดในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และอยากที่จะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพื่อตอบสนองความรู้สึกของเราในเวลานั้นๆเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าให้เรานั้นระมัดระวังเพราะว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราฉะนั้นอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียพระทัย นี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลกำลังหนุนใจแล้วก็ตักเตือนนะคะ ฉะนั้นเราทุกคนก็เช่นเดียวกัน เรามีกายที่มีความรู้สึกเรามีร่างกายเรามีจิตใจ หลายครั้งจิตใจของเราก็รู้สึกในสิ่งที่ไม่ดีในด้านลบ เวลาที่เราได้ยินคำพูด หรือการกระทำของใครสักคนหนึ่งที่เรามองเห็นเราก็มี ความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นได้หากการกระทำของบุคคลนั้นๆส่งผลไม่ดีต่อจิตใจ และเมื่อมีความรู้สึกไม่ดีหลายครั้งเราก็มีการตอบสนองไม่ว่าจะเป็นการ พูดหรือการกระทำที่ที่ไม่ได้ไม่ได้ถูกไม่ควรออกไปนะคะ ฉะนั้นอาจารย์เปาโลก็เลยหนุนใจพี่น้องที่เมืองเอเฟซัสด้วยบอกว่าเราโกรธได้แต่เราอย่าทำบาป โกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาป อย่าอย่าให้ความโกรธของเราส่งผลต่อจิตใจที่คิดในความบาป หรือการกระทำที่สื่อออกมาในการกระทำบาปการโต้ตอบด้วยความฉุนเฉียวหรือการกระทำที่เกิดขึ้นด้วยความคิดร้ายปองร้าย อะไรต่างๆเหล่านี้ล้วนคือความบาปที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกความโกรธฉะนั้นอาจารย์เปาโลก็เลยบอกว่าอย่าให้โอกาสแก่มาร อย่าเปิดช่องว่างแบบนี้เพื่อให้มารซาตานล่อลวงเราและทำให้เรากระทำในสิ่งที่ผิดคิดในสิ่งที่ผิด เพราะน่ากลัวที่สุดคือจุดอ่อนของเรานะคะ หลายครั้งเราบอกว่าเราอ่อนแอเราเป็นมนุษย์ที่มีเนื้อหนังจุดอ่อน นั่นแหละสิ่งนั้นคือสิ่งที่อันตรายมากๆเพราะว่าซาตานรู้ถึงจุดอ่อนของเรา ซาตานรู้ว่า เราแต่ละคนมีจุดอ่อนในเรื่องอะไรและซาตานก็มักจะ ใช้จุดอ่อนนั้นในการที่จะให้เราทำบาป ในการที่จะทำให้เราแตกแยกระหว่างเรากับพระเจ้าระหว่างเรากับครอบครัวระหว่างเรากับพี่น้องในคริสตจักร เหมือนกับที่ ซาตานล่อลวงพระเยซูคริสต์ในถิ่นทุรกันดาร ซาตานอยากให้พระเยซูแตกแยกระหว่างพระบิดาและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซาตานอยากให้ พระเยซูทำผิดด้วยจุดอ่อนของพระองค์เอง เพราะณเวลานั้นพระคัมภีร์เนี่ยทำให้เราเห็นว่าพระเยซูอดอาหารถึงสี่สิบวันสี่สิบคืนและพระองค์ก็อยากอาหารก็คือหิว ความหิวเป็นจุดอ่อนของพระองค์ในเวลานั้น และซาตานก็ล่อลวงพระเยซูโดยใช้จุดอ่อนนั้น แต่เราขอบคุณพระเจ้านะคะเราเห็นถึง การที่พระเยซูต่อสู้กับ กับความบาปกับการล่อลวงของซาตานด้วยพระวจนะคำของพระเจ้า พระเยซูต่อสู้ด้วยพระคำของพระเจ้าทุกๆคำ และชัยชนะที่พระองค์ได้รับก็มาจากการต่อสู้ด้วยพระวจนะคำ นั่นแปลว่าเราทุกคนก็จะพบกับการล่อลวง แต่เราจะชนะการล่อลวงไม่ได้หากวันนี้เราไม่ได้ดำเนินอยู่ด้วยพระวจนะคำของพระเจ้า หมายความว่าอะไรคะหมายความว่า พระคัมภีร์ทุกตอนที่เราได้เรียนรู้ได้ศึกษาและได้เข้าใจที่เรารู้น้ำพระทัยพระเจ้าเราต้องเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เวลาที่เราเจอการล่อลวงเกิดขึ้นเราจะทำอย่างไรที่เราจะไม่ทำผิดไม่ทำบาปต่อพระเจ้า เราจะต้องเอาพระคำของพระเจ้ามาต่อสู้พระคำของพระเจ้าว่ายังไง เราจะต้องโต้ตอบคนประเภทนี้ยังไง พระคำของพระเจ้าบอกให้เราอย่างไร เวลาที่เราเจอ กับเรื่องบางเรื่องที่มันไม่ถูกใจ เราจะต้องตอบสนองกับเรื่องนั้นยังไง เวลาที่เราเจอการที่คนคนหนึ่งตั้งใจที่จะทำร้ายเราแล้วเราต้องโต้ตอบกับการกระทำของเขาอย่างไร หรือแม้แต่ในบางเวลาที่เรามีโอกาสที่จะได้บางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่นเราไปซื้อของแล้วเขาทอนเงินให้เราผิดเขาให้เกินมา เราไม่คืนเขาก็ไม่รู้ เราไม่พูดเขาก็ไม่รู้ แต่แล้วพระคัมภีร์พูดยังไงพระคัมภีร์บอกให้เราสัตย์ซื่อในของเล็กน้อย ฉะนั้นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นการล่อลวงที่เกิดขึ้นได้ เราจะต่อสู้กับการล่อลวง ได้อย่างไรถ้าหากวันนี้เราไม่ได้ยืนหยัดที่จะเชื่อฟังพระคำของพระเจ้า ฉะนั้นพระคำของพระเจ้าไม่ได้เพียงแค่ให้เรามีปัญญา แต่พระคำของพระเจ้าให้เรารู้ถึงวิถีในการที่จะดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ด้วยนะคะ เรามีปัญญานั้นดีมากเลย แต่ถ้าหากเราไม่ใช้ปัญญาที่เรามี ปัญญาที่เรามีนั้นก็สูญเปล่า หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราจะรู้พระคัมภีร์ทั้งเล่มและท่องจำได้ทุกถ้อยคำ แต่หากเราไม่นำมาปฏิบัติใช้ มันก็สูญเปล่า ฉะนั้นเวลาที่เกิดการล่อลวง การล่อลวงมักจะมาพร้อมกับอารมณ์ความรู้สึก และความต้องการ มาเพื่อที่จะตอบสนองบางอย่างที่มันเกิดขึ้นณเวลานั้นกับเรา เราอยากที่จะได้ การล่อลวงก็จะมาเพื่อให้เราได้บางอย่างที่เราต้องการ แต่การที่เราจะได้มานั้นเนี่ย เราต้องแลกกับการไม่เชื่อฟังพระเจ้า บางอย่างมาพร้อมกับการที่เราจะต้องตัดสินใจ ที่จะทำในสิ่งที่ถูกหรือไม่ถูก คือการล่อลวงมักจะมาให้เราตัดสินใจสอง สองฝั่งเสมอ เราจะทำอย่างไร เราจะทำแบบนี้ที่ถูกใจเราและได้ในสิ่งที่เราต้องการ หรือเราจะยังคงเป็นแบบนี้ต่อไป ยืนหยัดต่อไป ไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการไม่พอ เราอาจจะถูกตำหนิต่อว่าดูหมิ่น หรือว่าโดนกระทำบางอย่างก็ได้นะคะ การล่อลวงและการตัดสินใจเนี่ย ก็มักจะมาในสองด้านเสมอ แต่ทุกครั้งเราก็ยังจำเป็นจะต้องเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเสมอ เราสามารถที่จะล้มเหลวได้ อ่อนแอได้ แต่ทุกครั้งที่เราล้มเหลว เราจำเป็นจะต้องกลับใจใหม่ และตั้งต้นที่จะทำสิ่งที่ดี เพราะว่าเหมือนในพระ พระ พระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ ข้อที่ ข้อที่ยี่สิบแปด ก็บอกกับเราบอกว่า คนที่เคย เคยกระทำสิ่งที่ไม่ถูกแบบนั้น วันนี้จงเปลี่ยนแปลงใหม่เสีย ใหม่เสียนะคะ นั่นกำลังหมายความว่าพระเจ้ายังคงให้โอกาสเราเสมอ ฉะนั้นเราอย่าให้ความคิดลบมาหลอกเราว่าเราไม่ ไม่เหมาะสมที่จะทำตรงนี้ เราไม่คู่ควรที่จะกลับมาหาพระเจ้า เราไม่คู่ควรที่จะรับใช้พระองค์ต่อไป เพราะเราเป็นแบบนี้แบบนั้น อย่าให้ความคิดเหล่านี้มาทำให้เราอ่อนแอในการที่จะกลับมาตั้งต้นใหม่กับพระเจ้า เมื่อเราอ่อนแอจงกลับใจใหม่ และถามพระเจ้าว่าพระเจ้าต้องการให้เรานั้นเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง และเราควรที่จะทำอย่างไรต่อไป และจงเชื่อฟังการทรงนำขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเข้ามาเพื่อเยียวยาความรู้สึกที่ไม่ดีที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะด้วยด้วยความล้มเหลว ล้มลงในบาป หรือล้มลงเพราะความคิดของตนเอง ล้มลงเพราะใครคนใดคนหนึ่ง พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเข้ามาเพื่อที่จะรักษาใจของเรา เพื่อให้เราตั้งต้นใหม่ และดำเนินกับพระเจ้าใหม่ วันนี้ให้เราเริ่มต้นที่อย่าให้โอกาสแก่มาร เพื่อที่เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของมารซาตาน เพื่อไม่ให้มารซาตานหัวเราะเยาะด้วยความเชื่อชื่นใจหรือสะใจที่เห็นลูกของพระเจ้าคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงรัก และพระเยซูทรงยอมตายบนไม้กางเขนไถ่ชีวิตของคนคนนั้นออกมาได้แล้วนั้น ล้มลงในบาป อย่าให้ซาตานหัวเราะด้วยความสะใจ แต่ให้วันนี้ให้เรากลับใจ และมาตั้งต้นที่จะเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า หากวันนี้เรามีความล้มเหลว เพราะพระเจ้าจะไม่ดูหมิ่นจิตใจที่บอบช้ำของเรา พระเจ้าจะไม่ดูหมิ่นชีวิตของเรา พระองค์จะชื่นชมยินดีเมื่อลูกของพระองค์คนหนึ่ง กลับใจและหันกลับจากความบาปกลับมาหาพระองค์ ฉะนั้นวันนี้หนุนใจเราทั้งหลายนะคะ ให้เราที่จะระมัดระวังปกป้องใจของเรา ความคิดของเรา มือของเรา เท้าของเรา ที่จะไม่ก้าวไปเข้าสู่การเปิดช่องให้กับมารซาตาน และหากวันนี้เราล้มเหลวไปแล้ว พระเจ้าเรียกเราให้เรากลับใจใหม่ และตั้งต้นกับพระเจ้าใหม่ ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังเราทั้งหลายนะคะ ขอพระเจ้าช่วยเรา เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณสำหรับพระคำของพระองค์ที่เตือนเราทั้งหลายให้เรานั้นเรียนรู้ที่จะระมัดระวัง เพื่อที่เราจะไม่ตกไปอยู่ในการล่อลวงของซาตาน อย่าให้เราเปิดช่องว่างให้ซาตานนั้นสามารถที่จะเข้ามาเพื่อที่จะทำให้เรานั้นตัดสินใจในสิ่งที่ไม่ถูก คิดในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และทำในสิ่งที่ส่งผลไปสู่ความบาป ขอพระเจ้าปกป้องเราหากเรามีแวบในความคิดที่คิดไม่ดี ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ตักเตือนเราและเปลี่ยนเรา ช่วยให้เราทั้งหลายกลับมาสู่การคิดและกระทำและดำเนินอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราทั้งหลาย และขอพระเจ้าทรงให้กำลังกับเราที่เราจะกลับมาหากเรากำลังล้มเหลวไป ให้เราที่จะกลับมาตั้งต้นใหม่กับพระเจ้า ให้ความสัมพันธ์ของเรากับพระองค์นั้นกลับมาสู่การคืนดีกัน ที่เราจะไม่ตกเป็นทาสของความบาปแต่เราจะเป็นลูกของพระองค์ที่อยู่ในความชอบธรรมของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดนำและทรงโปรดช่วยเหลือเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังและอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ